eighty-eight Billy.
เท่าที่ดูไม่แค่เงาและแค่เงาดวงรักสองเราในตอนเนี้ยเป็นแค่เงาเป็นแค่เงาในสนาของเราในทุกๆวันเนี่ยจะไปฟ้องจะไปฟ้องคำว่าเราเธอบอกไม่เบาแต่ไม่เอาเราเนี่ยลงมาเศร้าลงมาเศร้าต้องเมาก็เราเข้ามากับแกมเนี่ย
เฮ้เธอ เซ ฮาย ตอนที่เธอ goodbye มันมีแต่ละคราบน้ำตา I like it high ตอนนี้นางตาลายอยู่ตรงข้ามโซฟา
เธอแม่งดีเกินไปทำถึงอกเทียมตายมองฉันไม่มีราคามีแต่ความจริงใจถ้าเธอจะไปก็คงต้องใจเองแล้วนะ
จะว่ายังไงจะมาจะไปฉันคงไม่ worry จากกันไปไกลไม่ว่านานเท่าไรฉันคงไม่ lonely รักเธอเจียนตายแต่สุดท้ายเธอก็มองว่าฉันไม่ดี อยากจะเคียงกายแต่สุดท้ายเรื่องของเราคือจบอยู่ดี เฮ้เธอ เซ ฮาย ตอนที่เธอ goodbye มันมีแต่ละคราบน้ำตา I like it high ตอนนี้นางตาลายอยู่ตรงข้ามโซฟา
เธอแม่งดีเกินไปทำถึงอกเทียมตายมองฉันไม่มีราคามีแต่ความจริงใจถ้าเธอจะไปก็คงต้องใจเองแล้วนะ